อาจารย์เมื่อเช้าตอนที่ทางพรรคประชาชนเขาแถลงเนี่ยแล้วก็ยื่น เงื่อนไขที่อยู่ใน TOR มา 5 ข้อเนี่ยแล้วก็มีคนตั้งคำถามว่าไอ้ข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่จะแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการทำประชามติหรืออะไรเนี่ยมันยังขาดรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะแล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นช่องโหว่ช่องว่างให้พรรคภูมิใจไทย สามารถที่จะเบี้ยวสัญญาได้อาจารย์เป็นนักกฎหมายมหาชนเห็นรายละเอียดเห็นอะไรที่มันหายไปจาก TOR เมื่อเช้าไหมคะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
คือผมก็คิดว่า เมื่อผมอ่านทีแรกนะ
อืม
เรื่องนี้มันแยกเป็น2ข้อคือข้อ 2และข้อ3
ค่ะ ใช่
ผมก็เห็นว่าก็แปลกใจนะว่าเขาลงรายละเอียด
อืม
แล้วก็รัดกุมมากกว่าในตอนแรกมาก
อ่าโอเค
เพราะตอนแรกก็มีเพียงแค่ว่าจะต้องทำประชามติในวันเลือกตั้ง
อืม
นะครับให้ทราบเลยว่าจะมีการ ให้ประชาชนตัดสินใจเลยว่าจะมีสสรมาร่างฉบับใหม่แทนฉบับปัจจุบันคือ 2560หรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันก็ไปพันกับเรื่องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไง
อืมวันที่10
เพราะมันมีข้อที่รอการวินิจฉัยชี้ขาดจากศาลอยู่
ค่ะ
นะครับว่าตกลงเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาขอโทษรัฐสภาคือทั้งสสสวเนี่ย เขาสามารถเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีสสรก่อน นะครับเมื่อผ่าน3วาระ เราค่อยไปทำประชามติ หรือ จะต้องขอทำประชามติก่อน
อืมอืม
รัฐสภาถึงพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมให้มีสสรได้
ค่ะ
เขาก็บอกว่า ก็ให้รอคำวินิจฉัยของศาลก่อนซึ่งผมเข้าใจว่าวันที่
อืม วันที่ 10
10 กันยายน
ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าหากว่า ศาลบอกว่าต้องทำ ประชามติก่อน รัฐสภาถึงพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้มีสสรได้
อืม
ใน TOR ก็เขียนไม่ได้เขียนมาเลือกตั้งด้วยนะ
อืมใช่
เขียนว่าโดยเร็วแต่ไม่เกินมาเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เรียกว่ารัดกุมยิ่งกว่าเดิมเพราะของเดิมคือไม่ได้พูดให้ชัดในข้อนี้แล้วก็
อืม
สามารถจะทำก่อนมาเลือกตั้งได้ด้วย
ค่ะ
อย่างนี้ผมก็อธิบายนะครับเห็นด้วยเห็นต่างเรื่องนึงนะอธิบายให้ฟัง
อ่า
ส่วนกรณีที่หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า รัฐสภาสามารถพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้มีสสรได้เลย
อืม
เมื่อผ่านวาระ3ก่อนนำขึ้นทูลเกล้าให้มีผลบังคับใช้ ให้ทำประชามติตอนนั้น
อืม
ถ้าประชามติไม่ผ่านก็ตกไปเลยประชามติผ่านก็นำขึ้นทูลเกล้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าศาลออกมาในทางแบบนี้ นะครับเขาก็เขียนไว้ว่าก็ให้ดำเนินการได้เลยในการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม อืมอืม
คือถูกไหมคือของเดิมเนี่ยมันเป็นแค่สั้นๆ
ค่ะ
คราวนี้ก็แยกออกมาเป็น2หรือ3ข้อผมเข้าใจว่า ถามว่าเขียนให้ละเอียดกว่านี้ได้ไหม ก็แน่นอนครับในทางปฏิบัติมันก็ต้องมีเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของแผนละ
อืมซึ่ง
คือเราต้องแยกนะครับระหว่างไอ้ memorandum มันระหว่าง agreement ที่เขาเซ็นคือ agreement ข้อตกลง
แต่มันมีรายละเอียดในสิ่งที่ทั้งสองฝั่งรับรู้ว่า เป็นรายละเอียดที่ทั้งคู่เห็นตรงกันอาจารย์มองอย่างนั้น
มันเป็น agreement ส่วนในแผนปฏิบัติหรือเรียกว่าเป็น
อ่า
action plan นะครับจะเป็นยังไงต่อแต่ว่าก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคนก็ต้องสามารถท้วงติงสงสัยต่างๆได้
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงไม่ไว้ใจได้จะเกิดจริงอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ต้องทำให้มันชัดเจนขึ้นมานะครับผมเพียงแต่ตั้งข้อสังเกตว่า
ฮะ ฮะ ฮะ
ไอ้ตรงนี้เป็น agreement
อืม
นะครับถ้าหากว่ามันจะขาดไปอาจจะขาดในตรงที่ว่า ต้องตั้งคณะทำงานสองฝ่ายขึ้นมาแล้วทำ action plan ออกมาที่เป็นไปตาม agreement นี้ ไอ้ตรงเนี้ยแม้จะไม่ได้เซ็นผมคิดว่าก็แถลงเพิ่มเติมได้
อืมอืมแต่ว่าหลักใหญ่ใจความเนี่ยอาจารย์ดูแล้วไม่เอ๊ะไม่อะไรว่ามันดูมันหลวมดูมันหายไปไม่มีใช่ไหมฮะดูก็ดูรัดกุม
ใช่ไหมครับ คือผมเป็นนั กกฎหมายนะเป็นอาจารย์สอนรัฐธรรมนูญเนี่ยก็รัดกุม
อ่าโอเค
นะครับมันอาจจะมีอยู่เรื่องนึงนะครับที่เขาหลีกเลี่ยงยังไม่ได้พูดถึงว่าไอ้เนื้อหาข้างในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะแก้อะไรไม่แก้อะไรบ้าง
สว อ่า อ่าอ่า
ก็เป็นธรรมดานะครับจะมี agreement เนี่ยมันต้องเอาเรื่องที่ agreement กันได้เอามาเขียนก่อน
ค่ะ
ไอ้เรื่องที่ยังเห็นต่างกันอยู่ก็ไปหารือกันต่อผมเข้าใจว่าเขาคิดอย่างนี้
ค่ะ อาจารย์ก่อนจะวางหูเนี่ยอ่า
คือสุดท้ายเนี่ยผมอธิบายเพิ่มเติมนิดเดียวนะ
ค่ะ
คือถ้าคุณอนุทิน นะครับและพรรคภูมิใจไทย
อืม
นะครับคิดจะเป็นรัฐบาลแค่สมัยนี้สมัยเดียวคือ5 เดือน ไม่ใช่4 เดือนนะเพราะนับตั้งแต่วันแถลงนโยบาย
ค่ะ
นะครับ ก็จะมีอีกเดือนหนึ่ง
อืม
นะครับแถลงนโยบายไป จนถึง4 เดือนก็เป็น5 เดือนรักษาการอีก5
อืม
เดือนก็คือ10 เดือนเนี่ยเป็นตัวจริง15 เดือนรักษาการ5 เดือนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณอนุทินคิดจะเป็นนายกสมัยเดียว หรือพรรคภูมิใจไทย นะครับไม่คิดจะโตขึ้น
อืม
คะแนนนิยมมากขึ้น
อืม
นะครับก็มีแนวโน้มนะครับว่าอะไรที่มัน ลำบากนักก็อาจจะไม่ทำ
อืม
หรืออะไรที่แบบไม่อยากทำอาจจะเบี้ยวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ผมเข้าใจว่าคุณอนุทินคงต้องคิดว่าพรรคภูมิใจไทยก็ต้องเติบโตขึ้น
อ่า อ่าใช่ใช่
อย่างน้อยในการเลือกตั้งเนี่ยเขาต้องตั้งเป้าแล้วเขาเคยเป็นที่3 คราวนี้ขอเป็นที่2เป็นอย่างน้อย
อืม ค่ะ
อาจจะขึ้นไปสูสีไปแข่งกับระดับหนึ่งได้ระดับหนึ่ง แต่อย่างต่ำต้องเป็นที่ 2แล้วก็คงตั้งเป้าว่าจาก69เสียงหรือ71ในการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ14 พฤษภาคม 2566ก็คงตั้งเป้าว่าคราวนี้ต้องเกิน 100ถ้าหากจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องในคะแนนนิยมไงนึกออกไหม
ค่ะค่ะ อ่าอ่า
มันก็ต้องถ้าหากทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการ
ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเบี้ยวอาจารย์ว่างั้น
คือถ้าเบี้ยวเนี่ยก็เป็นการเข้าใจไหมเขาเป็นรัฐบาลแค่4 เดือน
อืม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 
เอาโทษทีบวกหนึ่งเนี่ยตัดผมรวมตั้งแต่จะรับเลือกเนี่ยก็เป็น5
ห้า ค่ะ
เดือนรักษาการอีกเป็น10 เดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเขาต้องการเป็นนายกต่อเนี่ยเขาต้องสร้างชื่อเสียงสร้างผลงานสร้างความนิยม
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการทำลายเกียรติภูมิเขาผมว่าเขาน่าจะเลี่ยง
อืม
เช่นคน คนที่ เป็นทางฝั่งเชียร์ให้ไปเลือกเพื่อไทยหรือทางฝั่งเพื่อไทยเองก็ตั้งแง่ว่า เดี๋ยวคุณอนุทินเป็นนายกจะมายุ่งเรื่องคดีที่ถูกตรวจสอบอยู่ในหลายๆเรื่อง
อืม
ในบางเรื่อง ใช่ไหม ถ้าคุณอนุทินนะพอเป็นนายกพับแล้วก็มา ยุ่งย่ามกับเรื่องพวกนี้นะ คุณอนุทินก็จะเสียหาย
อืม
เพราะคนก็จับตาดูอยู่ไง ผมหมายถึงว่าถ้าคุณอนุทินคิด จะเป็นนายกเพียงเพื่อมาแก้ปัญหานี้แล้วไม่ได้เป็นไม่คิดจะเป็นต่อเนี่ยโอเคก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ว่าเรื่องนี้แหละครับมันคือเรื่องที่ประชาชนก็จะเป็นผู้พิสูจน์หมายถึงว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเอง
อืม
โดยประชาชนจะผู้ตัดสินใจด้วยการเลือกตั้ง
เออ
เพราะการเลือกตั้งมันเกิดแน่ นะครับยุบสภาตอนนี้เนี่ยคาดว่าไม่สำเร็จ
อาจารย์พูดเลยใช่ไหมว่ายุบสภาไม่น่าจะได้นี่ถามเลยบอกว่าถ้าเกิดไม่ลงพระปรมาภิไธยจริงๆเนี่ยเพื่อไทยจะ
นะครับคาดการ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิด
ไปต่อยังไงอาจารย์
เอาพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดไม่มีการโปรดเกล้า
อืม
นะครับ หรือแม้กระทั่งไม่มีการทูลเกล้าด้วยซ้ำไป ถ้าหากว่าในขั้นตอน รูปแบบ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับความถูกต้องต่างๆเนี่ย ทางฝ่าย ส่วนหน้า
อ่าฮะกรองไว้แล้ว
เข้ากองไม่ส่งต่ออันนี้ก็เท่ากับไม่มีการทูลเกล้า
ค่ะ อ่า
ก็แปลว่า กระบวนการของสภาผู้แทนก็เดินหน้าไป คือสมมุติว่ายุบสภาถ้าเกิดยุบสภาเกิดขึ้น นะครับจะต้องเลือกตั้งภายใน45วัน
ค่ะ
ภายใน60วันแต่ไม่สั้นกว่า45วัน
อืม
แล้วปกติกกต.เขาใช้เต็มแม็ก
อ่ะ
ใช้ถึงวันอาทิตย์สุดท้ายของภายใน60วันเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คาดการณ์ได้เลยว่าถ้ายุบสภาสำเร็จเนี่ยก็เลือกตั้ง26กันยา หรือ2โทษที26ตุลาหรือ2กันยา
แต่ถ้าไม่สำเร็จก็ต้องรอคุณอนุทินยุบ
2พฤศจิกาขอโทษ ที นี้ถ้าเกิด5เดือนแล้วยุบสภาเนี่ยก็เลือกตั้งประมาณเดือนมีนา
อ่ะใช่ค่ะ
69 สรุปคือเลือกตั้งเนี่ยมีแน่
อืม
นะครับแล้วกรอบเวลา ที่ว่ายุบสภาภายใน4เดือนนับตั้งแต่ มีการแถลงนโยบายเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงมาก นะครับที่จะเป็นไปตามที่มี
อืม
agreement ตกลงกัน
ค่ะ
แต่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับที่จะมีการขยับเวลาไปบ้างตามความจำเป็นผมคิดว่าถ้าคุณอนุทินมองว่าตัวเองจะเป็น
อาจารย์ ค่ะ
ต้องการให้พรรคภูมิใจไทยเติบโตขึ้นสร้างคะแนนนิยมสร้างผลงานเนี่ย นะครับเขาก็ต้องไม่ทำอะไรที่มันเสื่อมเสียผมก็มองในแง่นี้นะ
อาจารย์ก็มองโลกในแง่ดี
แต่เพราะสุดท้ายแล้วเพราะการเลือกตั้งยังไงก็เกิดแน่
<laughs>
การเลือกตั้งยังไงก็เกิดแน่แล้วประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินไงตรงนี้แหละครับที่นักการเมืองเขาต้องทำทุกอย่างที่ให้ตัวเองได้คะแนนนิยมนะครับไม่ใช่ทำลายตัวเองก็เลยมองในเชิงค่อนข้างบวกนะครับว่า
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่
โอกาสของการที่คุณอนุทินจะปฏิบัติตามไอ้ MOA เนี่ย นะครับ มีมากกว่าที่ไม่ปฏิบัติตาม
อาจารย์ positive มากสุดท้าย เพื่อไทยยังไงต่ออาจารย์ในแง่กฎหมายเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ลงพระบรมาภิไธยไม่มีผลกระทบอะไรกับพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองใช่ไหมคะ
ก็เป็นฝ่ายค้านเนี่ยจากเดิมคิดว่าจะเป็นรัฐบาล
อ่า
นะครับหรืออย่างน้อยเป็นรัฐบาลรักษาการช่วงเลือกตั้งถ้าหากว่ายุบสภาสำเร็จ ตอนนี้ก็ กลายเป็นฝ่ายค้านและเป็นฝ่ายค้านในช่วงเลือกตั้ง
อืม
ความได้เปรียบเสียเปรียบกับภูมิใจไทยก็จะเกิดขึ้นละ
อ่า
นะครับ ข้อต่อมาคือว่าตัวคุณภูมิธรรมเอง ก็เป็นเรื่องที่ไม่ทราบว่าจะยังไงไปร้องอะไรหรือเปล่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ตามข่าวที่ออกมานะครับแต่พรรคเพื่อไทยโดยหลักแล้วเนี่ยก็คือ ความ เป็นรัฐบาลรักษาการของเขา นะครับในช่วงเลือกตั้งก็ ไม่มีสถานะนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่กลายเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
แล้วก็ ในแง่ของการ จะสร้างคะแนนนิยม กลับคืนมาแล้วหวังว่าในสนามเลือกตั้งจะไม่เพลี่ยงพล้ำก็อาจจะมีความยากขึ้น
อ่ะ
ลำบากขึ้น
เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะได้ข่าวว่าอาจารย์จะต้องไปอีกรายการหนึ่งขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับครับ ครับครับครับ